อ้าวเด็กชายเทาวันนี้เพื่อนเธอไม่มาเหรอ
ครับวันนี้เพื่อนผมไม่มากันสักคนเลยอ่ะ
อืมน่าแปลกจริงๆเลยนะ
ครูครับในข่าวที่ว่าเขาใช้ skill ได้เนี่ยมันจริงไหมครับ
มันเป็นเรื่องจริงสิไม่เชื่อดูนี่ อืมนี่เธอไม่กลัวเลยอย่างนั้นเหรอ
ผมไม่กลัวหรอกผมก็มี
ปกติเธอก็น่ากลัวอยู่แล้วนะพอมีหลายคนแบบนี้ก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ อ้าวนี่พวกเธอมากันแล้วเหรือไหนโชว์พลังหน่อยสิ
โอ้โหมาถึงก็ให้หนูโชว์พลังเลยอ่ะ
นั่นดิผมพวกผมเพิ่งมาเองนะเนี่ย
เอ้ยช่างมันเถอะนี่เด็กชายเชาโชว์หน่อยสิ
นี่เท่านายทำแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ทำไมนะไม่บอกพวกเราเลยอ่ะ
แล้วว่าแต่ตัวไหนเป็นตัวจริงเนี่ย
ฉันนี่แหละคือตัวจริง
เฮ้ยเดี๋ยวพวกนายจะทำอะไรน่ะ
ฉันนี่แหละคือตัวจริง
เอาละงั้นเด็กหญิงทักทิมเธอใช้พลังสิ
งั้นได้ค่ะพลังสายฟ้า
โอ้คุณครูเกือบตัวเย่แล้วเนี่ยพลังของเธอเกี่ยวกับสายฟ้างั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะพลังของหนูเกี่ยวกับสายฟ้า